สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตครับเซ็ตวันนี้บวกไปประมาณ5จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,293 จุดครับ ภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 38,000 กว่าล้านครับ ก็ถือว่าเบาบางเงียบเหงาพอสมควรครับ ในระหว่างวันก็อยู่ในโซนเขียวนะครับแต่ไม่ง่ายครับวันนี้เทรดไม่ง่ายเลยครับเดี๋ยวค่อยไปดูหุ้นรายตัวกันแล้วก็สถาบันวันนี้ซื้อไปสุทธิ754ล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิ191ล้าน นักลงทุนต่างประเทศนะครับวันนี้ขายสุทธิ764ล้าน แล้วก็นักลงทุนในประเทศวันนี้ซื้อไป201ล้านครับ มาดูกราฟ SET ใน time frame day ครับเขียวสลับแดงอีกแล้วครับนะเขียวสลับแดงมาตั้งแต่ในช่วงประมาณวันที่3ที่4นะครับสลับแดงมา นั่นก็แสดงว่าวันจันทร์จะเขียวใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับแนวต้าน 1,300 ก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทะลุไปได้ในตอนนี้นะครับแต่ทรงก็ ยังไม่มีทรงโมเมนตัมเชิงลบให้เห็นนะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะผ่านได้นะครับแต่มันอาจจะเขียวสลับแดงหน่อยนะครับในวันจันทร์ลุ้นกันต่อครับว่าจะเขียวจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,280 จุดนะครับกลายเป็นแนวรับไปแล้วครับในตรงนี้ครับ โดยแนวต้าน 1,300 เนี่ยถัดจาก 1,300 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,365 จุดนะครับไปทีละ step แล้วกัน ผ่าน 1,300 ให้ได้ก่อนละกันนะครับในจุดนี้นะ แล้วก็หุ้นที่เรามาเป็นการบ้านในวันนี้นะครับก็จะเรียงจากตัวใหญ่ไปหาตัวเล็กนะครับ มาดูตัวแรกครับเดลต้าครับเป็นหุ้นศูนย์หน้าผ้าเย็นของเรานะครับ คือถ้ามันมา เซตขึ้นนะครับตัวนี้นะครับคือมีผลต่อเซตค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเดลต้ากับการบินไทยนะครับแต่ว่าตัวการบินไทยวันนี้ก็ยังไม่ได้เด่นนะครับแต่เดลต้าพอใช้ได้นะครับ เดลต้าเนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ 185.6 เอ้ยขออภัย 185.5 นะครับโดย วันนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านแนวต้านนะ ก็เลยไม่ได้เทรดอะไรนะครับอยากให้ทะลุได้เราจะตามไปแต่มันก็ ยังไม่สามารถทะลุได้ครับ ทรงดีแต่เมื่อวานครับเมื่อวานผมก็มองว่าเดลต้าน่าจะขึ้นได้ต่ออีกหน่อยนึงแต่อาจจะไม่ได้ชอบ upside ที่เหลือของมันนะครับถ้าเรามองว่ามันมาติดแนวต้านตรงนี้ ในตรงนี้นะครับใครมีเดลต้าก็ยังไม่จำเป็นต้องขายนะครับแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องซื้อเพราะว่า เรายังไม่ได้มองว่ามันจะผ่าน 185.5 ได้อย่างแน่ๆนะครับเดี๋ยวดูกันวันจันทร์ต่อวันจันทร์ผ่านได้จะตามครับแนวต้านถัดไปก็นู่นเลยครับประมาณ 173.5 นะครับก็ เป็นแนวต้านถัดไปสำหรับตัวเดลต้านะครับในกรณีผ่าน 185.5 ไม่ได้จุดที่จะพักลงมานะครับมองว่าพักมาที่ 1447.5 ครับจุดกระเด้งคลอสล่าสุดนี่เองนะครับ ตัวถัดไปครับ PTT ตัวนี้ก็มีผลต่อดัชนีเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าเหมือนเมื่อวานนะตัว PTT วันนี้ก็ขึ้นมาประมาณช่องเดียวเองมั้งจากเมื่อวานนะครับแต่ก็ ทรงยังไม่เสียนะครับโดยมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่33.75 บาท นะครับตัวนี้นะแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่35 บาทถ้วนนะครับก็แสดงว่าน่าจะไปได้ไม่เกิน35ถ้วนหรือบางทีอาจจะไม่ผ่าน33.75ก็ได้ แต่ทรงแบบนี้ก็ใครมีอยู่ยังไม่ต้องขายก็ได้นะมันยังไม่ได้เกิดสัญญาณเชิงลบหรือว่ามีโมเมนตัมการขาย ทิ้งลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องรันต่ออีกหน่อยนึงครับสำหรับตัว PTT นะแต่ถ้าให้ซื้อราคานี้ซื้อไหมผมยังไม่ซื้อครับก็คงไม่ได้ซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้อาจจะไม่ใช่หุ้น อยู่ในมอนิเตอร์การเทรดของเราเท่านั้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างเฉยนะครับในแต่ละวันจะแกว่งแค่ไม่กี่ช่องครับแต่ทรงยังไปได้นะสำหรับตัว PTT นะครับมาดูตัวถัดไปครับ KTC เกือบดีละแต่อยากให้ผ่านเอาแนวต้านใกล้สุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ 29.75 นะนี่ผ่านตรงนี้ได้ก็โอเคนะถ้าผ่านได้นี่ แนวต้านถัดไป เราก็มองไว้แถว โอ้ไกลเหมือนกันนะแถวจุดที่เขาหลุดลงมาเนี่ย35.25 บาทนะเอาเป็นว่าถ้าผ่าน 29.75 ได้เราจะตามนะครับเราจะตามความจริงมีอีกหนึ่งแนวเรียกด้วย 30.5 นะครับแต่ไม่หนามาก นะครับผมขอใช้ตัว สวิงไฮของล่าสุดนี้เป็นแนวต้านไปก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ยังเล็งๆไว้แต่ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัว KTC นะแต่แค่มาบอกว่าถ้าวันจันทร์ผ่านตรงนี้ได้เราจะตามไปเพราะว่าคงจะรันเทนได้ถ้าผ่านไม่ได้จะไม่เอานะครับสำหรับตัว KTC นะครับเล็งไว้ก่อน ตัวถัดไปครับทรงคล้ายกันนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันบ้านย้ำเลยนะครับเหมือนกันคล้ายๆกันนะ คือยังติดแนวต้านระยะใกล้อยู่นะครับแต่ถ้าทะลุได้จะตามเหมือนกันครับแนวต้านของตัว AOT นะครับคือ39 บาทนะครับ 41.25 นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งแนวต้านนะครับ 42.75 นะครับ ก็รวบเป็นแนวต้านเดียวก็ได้ครับแนวต้านนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ 42.75 นะครับ AOT <coughs> รอผ่านก่อนครับผ่านได้ก็ ค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนไปแต่ความจริง AOT นี่ก็มีถืออยู่บ้างนิดหน่อยครับ ถืออยู่บ้างแล้วก็ยังไม่เสียทรงนะครับก็ยังถืออยู่แล้วตัว AOT นะครับอ่ะนิดหน่อย แต่บางทีบางคนก็ขายไปหมดแล้วนะครับขายไปหมดแล้วแต่นี่ผมมองว่าทรงยังได้นะครับแต่ถ้าทะลุไปได้เงี้ยคนที่ขายไปต้องไปรับคืนมานะตัว AOT นะครับ อ่ะ มาดูตัวถัดไปครับ SCGP SCGP ใจเย็นก่อนแล้วกันนะครับใจเย็นก่อนผ่านตรงแนวต้าน 19.7 ได้ก่อนแล้วกันนะครับผ่านตรงบริเวณนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ยังค่อยตามก็ได้มีแนวต้านอยู่ 24.9 นึงครับไกลอยู่นะเพราะนั้นยังไม่รีบครับ ตอนนี้ถือว่ามาชนบริเวณแนวต้านสำคัญละให้โอกาสเขา แทงทะลุผ่านก่อนแล้วกันนะครับผ่านได้จะตามผ่านไม่ได้เราก็จะไม่ลงทุน นะครับมันยังถือว่าไม่ได้มีความชัดเจนมากเท่าไหร่นะจุดนี้แต่ว่าวอลลุ่มมาดีนะวันนี้นะครับแต่แนวต้านอาจจะดู ดูใกล้ไปหน่อยนะครับ อย่างที่บอกวันนี้เทรดยากจริงไหมหาหุ้นที่จะเทรดยากแต่พอมีไหมพอมีนะครับดูให้จบนะครับดูให้จบมีพอมีแน่นอน พอมีที่สวยอยู่บ้างครับ มาดูตัวถัดไปครับ TOP นะครับพูดเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานติดแนวต้านอยู่ที่ 35.75 นะครับวันนี้ก็ยังติดอยู่ครับ ยังไม่ผ่านครับเมื่อวานก็ติดวันนี้ไปได้ไกลสุด 35.5 แต่ทรงยังไม่เสียครับ ยังให้โอกาสของตัว TOP อีกสักหน่อยเผื่อทะลุได้ครับอันนี้ใครมีอยู่ยังไม่ต้องขาย แต่ผมไม่มีนะตอนนี้ไม่มีครับแค่มาบอกเฉยๆนะครับว่าถ้าทะลุได้ก็อาจจะพิจารณาตามไปได้ในกรณีที่ เราหาหุ้นอื่นๆไม่ได้ละเราก็ต้องเทรดตามน้ำไปครับแต่หุ้นต้นเทรนต้นทางเราก็ยังพอหาได้นะครับเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเทรดหุ้นในการ รันบน ด้านบนนี้เท่าไหร่นักนะครับสำหรับตัวหุ้นในช่วงนี้นะครับแนวต้านถัดไป 39.5 นะครับแนวต้านแรก 35.75 ตามนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ ฮาน่า เป็นไงบ้างวันนี้ฮาน่าครับเขียวๆอยู่นะ เขียวเบาไปหน่อยนึง แต่ อยู่เหนือ EMA 200 วันได้ดีแล้วล่ะซึ่งเป็นการอยู่เหนือ EMA เส้น200 วันนี่ นานมากนะน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง ที่ไม่สามารถอยู่เหนือได้นะครับ วันนี้มาเป็นเหนือได้ใช้ได้ครับ แนวต้าน 26.25 ก็ยังเป็นแนวต้านสำคัญงั้น รอดูวันจันทร์ครับผ่าน 26.25 ได้อาจจะรันได้ครับแล้วน่าจะรันได้ถึง จุดปิดแก็ปตรงนี้เลยด้วยซ้ำถ้าเขาผ่าน 26.25 ได้นะตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณ 33.75 นะครับก็ไกลอยู่งั้นไม่จำเป็นต้องรีบครับ ถ้าทะลุได้ค่อยตามไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวหาหน้าวันนี้ถือว่าแท่งเทียนยังไม่ชัดมากเท่าไหร่นักแต่ว่าถือเป็นแท่งที่ดีนะ เป็นแท่งที่เหนือ EMA 200 วันได้ในครั้งแรกในรอบปีเลยด้วยซ้ำนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ CCET อิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ได้ CCET ข้อเสียเดียวก็คือดันไปเปิดสูงหน่อยนะครับ เปิดสัก เท่าไหร่เนี่ย 6.20 บาทนะครับเปิดโดดไปมันก็เลยกลับมานะครับกลับมาแล้วก็ไม่สามารถดันไปต่อได้แต่ทรงแบบนี้นะครับผมมองว่าเป็นการย่อ สั้นๆย่อชั่วคราวครับมีโอกาสที่ยังไปต่อได้ตอนนี้ไม่ต้องขายครับ แนวต้าน 6.3 นะครับ 6.3 แล้วก็ 7.1 แสดงว่าคนที่รับมาเมื่อวานนะผมว่าไม่ขายยังไม่ขายนะยังไม่ต้องขายไม่ต้องอะไรเลยแต่จะยอมก็ต่อเมื่อนะครับตัวนี้ 5.7 5.7 นะครับจะยอมอย่างนี้หรือถ้ารับความเสี่ยงน้อยๆยก stop loss ขึ้นมาเป็น 5.85 ก็ได้นะครับตรงนี้ก็เขามี Golden Cross ขึ้นมาเมื่อวาน ก็ได้นี่ไปอีกหนึ่งแนวหนีนะครับแต่ผมอาจจะหนีด้วย 5.7 นะครับเพราะว่า ทุนของผมโอเคทุนของผมประมาณ6บาทนะครับซึ่ง หนี 5.7 ก็ยัง ไม่ดูว่าเสียหายอะไรใหญ่โตนะครับตอนนี้แข็งใจถือไปก่อนแต่มีคำว่าแต่ด้วยนะ ถ้าวันจันทร์ออกมาแดงนะครับออกมาแดงแท่งหนึ่งครับเรียกว่าแท่งสนับสนุนแดง แท่งสนับสนุนแดง อาจจะพิจารณาออกอาจจะพิจารณาออกนะ ครับโดยเฉพาะแดงแล้วหลุด 5.85 นะครับถ้าแดงแล้วหลุด 5.85 เนี่ยพิจารณาออกได้ อันนี้อาจจะวาดไม่ได้แล้วไม่ให้วาดนะครับถ้าแดงนะถ้ามีแดงสนับสนุนนะครับ เผื่อคนไม่เห็นภาพนะแดงสนับสนุนอย่างเงี้ย ครับแดงต่ำๆกว่าเดิมหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องออกถ้าแดงเนี่ยแต่เงี้ยไม่ต้องออกครับมีบางทีมันมีโอกาสที่จะสลับเขียวขึ้นไปได้อยู่เหมือนกันแต่ว่า CCET ผมยังไม่ได้มองโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้นะไปได้มาดูตัวถัดไปครับ EA EA ก็ใช้ได้วันนี้ครับยังค่อยๆไต่ไปนะ EA ค่อยไต่ไปแหละแล้วก็3บาทเนี่ยเป็นแนวต้านแรกนะครับวันจันทร์ก็น่าจะแตะได้3บาทเนี่ยนะวันนี้ไป298แล้วครับแล้วก็ แนวต้านถัดไป316กับ 3.16 นะ นี่ยังไม่เสียโมเมนตัมครับไปต่อครับ run ไปเลยค่อยๆ run ไปแต่ข้อเสียคือ หุ้นมันจะ run แคบนิดนึงในช่วงหลังนี้นะ EA ก็ใครใจร้อนก็ยังไม่สามารถจะใจร้อนได้ในช่วงนี้ครับต้องเป็นคนใจเย็นๆนิดนึงร่มๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามันไม่ทะลุ3บาทผมก็พอใจแล้วนะ พอใจแล้วก็ถือว่ามาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแนวต้านหนึ่งละแต่ถ้าทะลุได้ก็ยิ่งดีครับสำหรับ EA ครับ ตัวถัดไปครับโมโนตัวนี้ดิต้องคัดวันนี้เลย นะครับ เมื่อวานดูดีครับเมื่อวานดูดีมีแอบแย่ไปช่วงราคาปิดด้วยเพื่อที่จะลุ้นให้ยืนเหนือเส้น EMA 200 วันเนี่ยยืนตรงนี้ได้นะครับให้ยืนเหนือเส้นได้นะครับ แต่มันเผอิญว่ามันไม่สามารถยืนได้ครับเปิดมาก็ไหลลงมาเลยเพราะนั้น มีทางเดียวที่จะทำได้คือ หนีเข้าไปก่อนนะครับหนีตั้งหลักครับโดยเฉพาะ เรามาปิดหลุดหน่อยๆหลุดปิ่มๆด้วยนะแท่งนี้ดูไม่โอเคครับเมื่อวานดูดีครับ อันว่าเรามองแนวรับถัดไปของตัวโมโนครับเขาเรียกว่าคัดตั้งหลักครับ 1.42 นะครับ ไม่เป็นไปตามแผนนะครับตัวนี้ ถ้าวันนี้เขียวแล้วยืนซ้อนอย่างนี้ได้ผมว่าจะสวยแต่มันไม่มาก็หนีนะครับแค่นั้นเลยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวค่อยรับกันใหม่มาดูตัวถัดไปครับ BAM BM ย่อลงนะครับตัวนี้ก็เอามาฝากมาบอกกันเฉยๆนะครับก็คือก็ระวังด้วยในช่วงนี้นะครับจะมีการพักฐาน ฐานแรกก็จะอยู่ที่ 7.80 บาทฐาน2อยู่ที่ 7.60 บาทนะครับฐาน3อยู่ที่ ประมาณ ตรงเนี้ยตรงเส้นนะครับประมาณ 7.30 บาทอ่ะตามนี้นะ 7.80 บาท 7.60 7.30 บาทครับสำหรับ BAM ครับต้องพักฐานแล้วนะ แท่งนี้ไม่ดีนะครับมาดูตัวถัดไปครับNext นะครับ NEX IEX โอปิดดีครับ โอ้ ดีอะใช้ได้เลยครับน่าจะรันต่อได้ด้วยนะ ยังแข็งแรงอยู่ เพราะว่าจะอยู่ในโซนโอเวอร์บอทแล้วผมว่ามันยังแข็งแรงอยู่ นะครับปิดดีด้วยนะครับแนวต้านถัดไปครับ NEX สัปดาห์หน้าลุ้นตรงบริเวณบาท27นะจริงวันนี้เก็บไปลุ้นสัปดาห์หน้าได้นะแต่เราอาจจะ ยังไม่ทันสังเกตว่ามันทะลุแนวต้านตรงนี้ได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายตลาดนะครับ ปิดใช้ได้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าดูกันต่อครับถ้าเขียวก็จะตามไปอยู่เหมือนกันถ้าเขียวนะ ถ้าเขียวจะตามไปแต่ถ้าแดงต่ำอย่างนี้เราอาจจะใจเย็นก่อนแดงต่ำแบบนี้ครับ แดงต่ำกว่าเดิม นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ทะลุได้แต่ทะลุได้เป็นปิ่มนะครับขอเพื่อความชัวร์อีกสักแท่งกันนะแต่ว่า มีโอกาสที่จะไปได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ โคโคโค โคโคนี่ สวยงามนะเหมาะกับการเก็บท้ายตลาดเหลือเกินนะ ในระหว่างวันก็เก็บได้นะครับแต่เก็บท้ายตลาดก็ใช้ได้ อาจจะไปได้ถึงประมาณ8 บาท 8.50 บาทนะครับดูจากเส้นเนี่ย8.50 บาทอ่ะกลมๆนะ สำหรับตัวโคโคโค่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลุ้นกันครับสวยงามนะครับตัวนี้ ก็เก็บท้ายตลาดมานะครับตัวนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันสัปดาห์หน้านะ มาดู ตัวถัดไปครับ TFG โคโคโค่ cut ตรงไหนใช่ไหม เอาจริงถ้า cut สั้นคือ cut 8 บาทนี่แหละ cut ตรงจุดเบรกเข้าไปเนี่ยนะโคโคโค่นะ cut สั้นนะ cut 8 บาทแต่เอาไปลุ้นถึง8.50 บาทนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ TFG เมื่อวานก็ซื้อไปวันนี้แดงสวนขึ้นมาเลยครับ แดงสวนแบบนี้มันจะออกแนวเดียวกับตัว CCET อ่ะคล้ายๆกัน ถามว่าจำเป็นต้อง ซื้อสวนแท่งนี้เลยไหมยังไม่ต้องซื้อ นะครับแต่ซื้อคนที่ซื้อไปเมื่อวานเนี่ยวันนี้ลงมาไม่ต้องซื้อเพิ่ม นะครับแต่ถ้ามันเขียวอ่ะให้ซื้อเพิ่มนะครับ ผมจะซื้อแท่งเขียวอยู่แล้วนะครับผมไม่ซื้อแท่งแดงนะ แต่ถ้ามันแดงนี่ถ้ามันแดงต่อนะไม่ต้องซื้อเลยครับ ถ้ามันแดงนะครับแดงแล้วต่ำยังไม่ต้องซื้อหาทางออกอย่างเดียวแต่ตามที่เราบอกครับถ้ามันหลุด 4.84 ค่อยออกนะครับแต่ถ้าแดงนี้ก็ เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับอย่าไปซื้อแค่นั้นเองเราพอจะรู้ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อต่ำกว่านั้นถ้ามันแดงถ้ามันเขียวตามได้ครับแสดงว่าเทรนยังดีอยู่ ผมมองว่าแท่งวันนี้ดูเหมือนจะเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมในการสวนไหมแต่ตำแหน่งการยืนยังยืนโอเคอยู่เราก็เลยแบบ ขอดูต่ออีกแท่งหนึ่งนะครับ กัดฟันถือหน่อยนะกัดฟันขอดูต่อว่าราคาที่เราซื้อมันก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ครับวันนี้มี overlap ราคามาเนี่ยอาจจะ เรียกได้ว่าแดงนิดแดงหน่อยนะครับพอทนนะ ส่งลุ้นต่อสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับมาดูตัวถัดไปครับ มาลีโอเคครับตัวนี้ครับก็เก็บไปเรียบร้อยเก็บใส่พอร์ตไปเรียบร้อยครับวันนี้นะ ตรง จุดเบรกประมาณ6 บาทเนี่ยนะครับตามไปได้เลยครับตัวนี้ครับ หรือราคาปิดก็ยังตามได้นะก็ยังได้นะครับผมมองว่า สัปดาห์หน้าขึ้นไป test ตรงบริเวณ6.60 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้า cut สั้นคือหลุด6 บาทออกนะครับ cut สั้นนะครับ สำหรับตัวมาลีครับ ดูตัวถัดไปครับ BLA นี่เป็นหุ้นต้นสัปดาห์ของเรานะครับซื้อไปแต่แท่งเนี่ยซื้อวันที่9เดือน9เนี่ยครับ วันดีซะด้วย หลังจากนั้นก็มันก็ไม่ไปครับแต่ไม่ไปแต่พอร์ตเราไม่ได้แดงไม่ได้อะไร นะครับมากมายนะครับแล้ววันนี้กลับมาเขียวด้วยขายไหมยัง นะครับยังไม่ได้ขายครับแนวต้าน19บาท30เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไปถึงแถวๆเนี้ยเดี๋ยวจะขายแล้วตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะ ยังขอดูต่อนะครับแท่งนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าไม่มีต้องซื้อไหมไม่ต้องซื้อนะครับผมมองว่ามัน upside ก็เหลือน้อยนะครับ ตัวถัดไปครับ <coughs> GFPT ครับ เมื่อวานได้กำไรไปแล้วนะครับวันนี้ก็ได้กำไรแหละนะครับคือ ถ้าเก็บมาจากราคาปิดเมื่อวานนะวันนี้ก็ไปขายแล้วแต่ ก็ซื้อต่ออีกนะครับไม่รู้เป็นไรครับซื้อขายอยู่เงี้ย แต่บังเอิญว่าวันนี้ไปซื้อแถว10บาทนิดๆ10บาทนิดๆครับมาปิด10บาทถ้วนก็ติดแดงอยู่หน่อยหน่อยนึงครับไม่เยอะครับช่องนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวลุ้นต่อวันจันทร์แล้วกันครับวันจันทร์ถ้าหลุด 9.8 เราจะหนีนะครับเส้นนี้คือเส้นที่เราแบ่งการหนีเลยแต่ถ้ามันออกขึ้นมาเขียวได้อะไรได้ผมว่าก็โอเคต่อ แต่ในใจคิดว่าเขียวหรือแดงมีโอกาสแดงมากกว่าเขียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเข้าไปแล้วครับแล้วก็ยังไม่ได้เสียเชิงเทคนิคเราก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับ เอาว่าก็ขอให้เขียวต่อได้แล้วกันนะครับทรงก็ไปได้แต่ ในใจคิดว่ามันมีโอกาสที่จะแดงวันนี้ก็เลย เก็บไปแค่ระหว่างวันนะครับไม่ได้เก็บเพิ่มใดๆนะครับเอาแค่นั้นนะครับ สิ่งที่ได้มาตอนเช้าก็ ถือว่า ถึงว่าซื้อเมื่อวานแล้วมาได้วันเนี้ยนะตอนเช้าก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรละแต่วันนี้ก็เข้าไปไม้สอง เข้าไปรอบที่2ครับติดอยู่นะฮะทางออกนะวันสัปดาห์หน้านะ สำหรับตัว GFPT นะครับมาดูตัวถัดไปครับ BTG บ้างครับ ที่จริงตัว GFPT TFG BTG CPF อะไรพวกนี้นะ กราฟก็ดูดีอยู่นะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับดูดีอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าจะเรียงลำดับมันยังไงแค่นั้นแหละว่าอันไหนดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตามตัว BTG เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สวยที่สุดนะตัวที่สวยที่สุดผมให้ตัว GFPT นะ ในกลุ่มเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะ รองลงมาคือ TFG สำหรับตัวนี้ รอให้ผ่านตรงบริเวณ 18.2 ก่อนนะครับกราฟก็ทรงก็ใช้ได้ คะแนนก็พอๆกับตัว CPF นะครับแต่ CPF เข้าไปติดเกือบติดแนวต้านแล้วนะแต่ตัวนี้เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัวมา เดี๋ยวผ่าน 18.2 ได้ก่อนนะ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ 19.6 ครับผ่านได้ค่อยตามครับตัวนี้ ก็ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปก็จะหมดแล้วนะเอาล็อกเล่ มาแรงเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเป็นกรณีศึกษานะครับ ตัวล็อกเล่นะครับ เดี๋ยวขอดู แนวต้านดู time frame ย่อย เนี่ย time frame ย่อยนะอันนี้คือโอเคช่วงตลาดเปิดมีดึงขึ้นมานิดๆไม่เยอะครับ 2-3 ช่อง แต่ช่วงประมาณสัก 10:10 น.ดึงแรงครับอะไรเงี้ยก็พักแล้วดึงต่อ จะเห็นว่า time frame 5 นาทีเนี่ยดึงกันจริงๆมีอยู่3แท่งคือ15 นาที ถ้าในช่วง15 นาทีนั้นเราไม่ได้อยู่หน้าจอเราเกาะไปไม่ได้ ไม่มีโอกาสที่เกาะไปแสดงว่าเขาไม่ให้เราไปด้วยตรงนี้เทรดไม่ได้ ก็ดูง่ายๆเลยเทรดไม่ได้ครับถึงแม้ว่าในตอนจบมันก็จะ อันนี้อาจจะจบแบบ ค่อยๆลินขายนะ หรือตอนกระชากคุณก็ไม่น่าจะเกาะไปได้เหมือนกันนะถ้าไม่ได้ซื้อไว้แต่แรก แต่ถ้าซื้อไว้แต่แรกก็ไม่รู้ว่าเขาจะกระชากหรือไม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นเทรดยากเทรดโคตรยากเลยนะแต่ถ้าทุบก็ทุบแรงได้เหมือนกันนะตัวนี้ไม่ได้ครับเขาไม่ให้เราเทรดนะครับ เขาไม่ให้เราเทรดเราไม่น่าจะได้เงินอะไรเขาก็ไม่น่าจะได้เงินอะไรเราถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขานะ ตัวนี้ ไม่ให้เราไปด้วยแล้วหุ้นเขาดึงมาระยะหนึ่งแล้วแต่ volume ไม่สูงแอบทำเงียบๆวันละไม่กี่แสนหุ้นนะครับเนี่ย นี่ 30,000 กว่าหุ้นนะ นี่ 130,000 สองนี่ 200,000 นะครับ 170,000 นี่ไว้นั่นแหละเยอะหน่อยนะ ไม่กี่เงินไม่กี่แสนบาทนะครับดันขึ้นมาได้ขนาดนี้แต่ก็ยังว่านะครับเขาไม่ให้เราตามไปด้วยนะครับเขาแอบทำมาดูตัวถัดไปครับ ITD ITD ปิดดีก็ปิดดีอยู่นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่57 ตังค์นะครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่หุ้นไม่ได้เป็นหุ้นที่อยู่ในความเสี่ยงของเรา นะครับแต่คนที่เข้าไปก็ให้ทางหนีทีไล่ไว้นะครับว่าถ้าหลุด36 ตังค์เนี่ยออกเลยครับ36 ตังค์นะดูจุดนี้ครับจุด เส้นนี้ครับเส้นก็เด้งขอแล้ว ถ้าใครจะรันผมว่าพอที่จะทำได้ในสัปดาห์หน้า นะครับแต่ผิดพลาดประการใดหลุด36 ตังค์หนีอย่างเดียวนะครับ ITD เราไม่เทรดเพราะว่าไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับจุดนี้ มาดูตัวถัดไปครับ MCA อันนี้ก็ ระวังไว้ดีกว่านะครับ จะคิดว่าโดนกระชากมาทีไรวันถัดๆไปไม่รอดสักที อันนี้ถึงแม้ว่ากระชากหลุดมา หลุด EMA 200 วันมาได้นะแต่มีโอกาสที่จะไม่ผ่านนะ มันเป็นอย่างนี้ประจำนะจุดนี้ด้วยนะจุดนี้ด้วยนะแม้ว่าวันถัดไปรอดนะแต่วันก็ไม่นานก็ไม่รอดเหมือนกัน ระวังแท่งหลังกระชากครับหลังเนี่ยมันกระชากแท่งเขียวป่ะ วันถัดไป มักจะโดนทิ้งนะ ไม่เกินวันสองวันหรอกน่าจะโดนทิ้ง นี่เหมือนกันครับ ก็แสดงว่าหลีกหนีไปก่อนนะครับหลีกหนีไปก่อนครับ MCA นะ เทรดไม่ได้เทรดไม่ได้ครับ มาดูตัวถัดไปครับ NUT ความจริงเป็นกราฟที่สวยที่สุดของวันนี้เลยด้วยซ้ำ เสียแต่ว่า volume บางไปหน่อยนะครับ volume 5 ล้านเองนะแต่สวยนะสวยครับ ไม่รู้จะติอะไรครับจบสวยงาม แล้วรอบก่อนลากไป ตรงจุดบริเวณ6.85 บาท ตอนนี้ก็ยังไม่พ้นจองเลยมั้งราคาครับตอนนี้รู้สึกว่าตัวเปิดต่ำจองนะ แล้วก็ทิ้งแรงเหลือเกินครับสำหรับตัว NUT นะแต่รอบนี้ไม่ทิ้งอะรอบนี้น่าเป็นรอบลากมากกว่า ตัวนี้น่าสนใจครับต้องเก็บไว้ไม่รู้สัปดาห์หน้าได้เลยครับตัวนี้นะครับ เก็บราคาปิดอะไรเงี้ยแต่คนไม่ทันไม่รู้นะไม่รู้ว่าวันสัปดาห์หน้าจะเปิดโดดหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่า ครับแต่อย่างไรก็ตามจุดนี้มีครับ ถ้าผิดพลาดยังไงมันไม่ไปยังไงผมจะยอมแค่ประมาณ5บาท5ตังค์นะครับหรือ5บาทถ้วนนะครับกลมๆเลยครับ แนวรับลึกอยู่ที่4บาท74นะครับสำหรับตัว NUT ครับใช้ได้ครับตัวนี้ครับ ก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับวันนี้อาจจะหายากนิดนึงแต่ก็พอจะมีอยู่บ้าง นะครับเทรดไม่ง่ายครับวันนี้ใครว่าเซตบวก5จุดนะครับขึ้นไปใกล้ 1,300 เราจะหาง่ายไม่ง่าย วันนี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยววันจันทร์มาทำการบ้านกันใหม่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ถ้ามีเวลาว่างจะมีการบ้านเสริมให้แต่ไม่รู้ว่างไหมนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ของเราที่เราจะนำเสนอมีในใจเยอะนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการกันมาตลอดอย่างยาวนานรวมถึงคนที่เพิ่งมาดูรายการใหม่ด้วยก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องของเรานะครับเดี๋ยวทำการบ้านกันทุกๆหลังตลาดปิดเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ